สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cereal ใส่ไข่ นะครับ ในป่าแห่งหนึ่งนะครับ ม้าและก็หมูป่าเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันมานาน มีวันหนึ่งนะครับม้าก็รู้สึกหิวน้ำมากที่จะรีบไปที่ลำธาร นะ ในขณะที่ม้ากำลังก้มลงแล้วก็กำลังจะกินน้ำเนี่ยนะหมูป่าที่เป็นเพื่อนเนี่ยก็รีบวิ่งมาที่ลำธารนะแล้วก็วิ่งกระโจนลงน้ำนะ น้ำที่กำลังไหลมาอย่างใสๆเนี่ยม้าที่กำลังจะกินเนี่ยก็ปรากฏว่าน้ำขุ่น ม้าก็รู้สึกโมโหมากเพราะด้วยความที่ตัวเองนี่หิวน้ำก็ต่อว่าหมูป่า นะต่อว่าหมูป่าเฮ้ยทำไมนายทำอย่างนี้เรากำลังจะกินน้ำนะ หมูป่าบอก ก็เราก็หิวน้ำแล้วรู้สึกร้อนเหมือนกัน หมูป่าก็ตอบซื่อๆไปอย่างนี้นะครับ แต่ความแค้นนี้เนี่ยความโกรธนี้เนี่ย ทำให้ ม้าเนี่ย คิดในใจอยากจะกำจัดหมูป่า ม้าเนี่ยก็ไปหานายพราน บอกว่าขอร้องนายพรานเถอะ ช่วยกำจัดไอ้หมูป่านี่ทีเถอะ มันชอบทำอะไรให้ฉันรู้สึกโกรธอยู่เสมอ นะ ปรากฏว่านายพรานบอกว่าได้ ถ้าจะให้จัดการหมูป่าไม่ยากหรอก ก็แค่ใช้หอกนะพุ่งไป แค่นี้หมูป่าก็เสร็จแล้ว แต่ว่าการจะทำอย่างนั้นได้เนี่ย จะต้อง นั่งบนหลังม้านะ ถึงจะพุ่งหอกเนี่ย ได้ถนัด ม้าด้วยความคิดว่ายังไงก็แล้วแต่ขอให้กำจัดหมูป่าไปก่อนเถอะ นะม้าก็ยอมแต่นายพรานเขาบอกว่า เนื่องจากขึ้นบนหลังม้าแล้วฉันก็กลัวตกเหมือนกันนั้นขอใส่บังเหียนหน่อยได้ไหมที่จะใช้บังคับว่าให้เจ้าไปทางทิศทางซ้ายหรือขวาม้าก็บอกโอเคไม่เป็นไม่มีปัญหาขอให้พุ่งให้ถูกเป้านะกำจัดหมูป่าให้ฉันด้วย นะนายพรานคนนี้ก็ขี่ม้าไปแล้วก็พุ่งหอกไป เป็นเหมือนที่นายพรานคุยจริงๆหมูป่าก็โดนหอกเสียชีวิต แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคือ หลังจากที่นายพรานคนนั้นได้ ชีวิตของหมูป่าแล้วเขาก็ยังได้ม้าตัวนี้อยู่ในการควบคุมของตัวเองด้วยม้าตัวนี้ก็หมดอิสระ ไม่สามารถใช้ชีวิตแบบอิสระได้เพราะว่าเขาถูกบังเหียนเนี่ย ครอบไว้ ดังนั้นชีวิตเรานะครับหลายครั้งที่เราโกรธหรือเราทำอะไรบางอย่างโดยที่ไม่คิดเนี่ย แต่หลายครั้งชีวิตของเราก็อาจจะได้สิ่งนั้นตอบสนองมาแต่เราก็ต้องตกเป็นทาสกับบางอย่างดังนั้นเนี่ยในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าข้อ สิบห้าบอกว่าแต่ถ้าท่านกัดและกินเนื้อกันและกันจงระวังให้ดีเกรงจะย่อยยับไปด้วยกัน สังเกตไหมครับหมูป่าตายครับแต่ม้าก็หมดอิสรภาพเหมือนกัน นั้น การเป็นเพื่อนเป็นอะไรที่ดีต่อกันเนี่ยให้เรา รักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันรักษาสัมพันธภาพที่ดีหนักนิดเบาหน่อยไม่เป็นไรครับอภัยให้กัน นะอย่ากัดกินกันนะเพราะจะย่อยยับไปเสียทั้งคู่นะเหมือนที่พระคำของพระเจ้าบอกไว้ พบกันได้ใหม่ในรายการ cereal ใส่ไข่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ